เบอร์แล้วก็เดียนน้ำแข็งวำ
สวัสดีค่ะอยู่กับช่องย่าหนิงกกตูมนะคะ
คือละโหจึงว่า
นี่ค่ะ วันนี้นะคะ ขึ้นภูเขากับเอื้อยเผินนี
นี่ <laughs> เป่า
่ ถุงปุ๋ยกระสอบปุ๋ยด้วย ยายเผินจะพาขึ้นไปไหนยายเผิน ไปทำอะไร
ไปหุนทราย
ไปขนทราย
<laughs> ทำบุญ
ขน ขนทรายทำบุญ
เพิ่นเพิ่นเยอะเอ็ดผลัวเฮ้ย
ทำทำไอ้บันได
เพิ่นเยอะ เอ็ดหูบันได
เออทำบันไดพระ
อืมมันเพิ่นว่า
สำนักสงฆ์หลวงปู่เดช นี่ขึ้นเขากับ ยายเผินวันนี้ ยายนานกับยายสองยายไม่ได้มาไปกรีดยาง นะคะ ยายเจ้ยก็ ไปนู่น ถ้ำคำเม็กผุน แม่ถินนะ เออ แล้วทีนี้เราก็มากับยายเผินวันนี้ ผู้คนที่ขึ้นไปก่อนแล้วก็ ปู่นาจาก็ไปก่อนแล้ว แล้วก็
โอ้ยอีดำมี
ยตากรรม
สงสัยก็อีดำมีกันไปอันนั้นมั้ง
ไปใช้กระสร้างมันดอกมันยังสีมา
สงสัยมันไปทางเมฆเลยครับ
เออ
รถน้ำมันตำรวจ
ไปชิเลิกก็มันยังละมา มันยังละขึ้นผู้เจ้า
นี่แล้ว
อีดับมีเจ้านะมันนอแน่เจ้าเด๋
ขี่รถ ขี่รถได้
นะคะ เราก็จะขึ้นเขากันอีกนะคะ วันนี้ยายเผินเก่งเดินเขา ค่อยบ่ค่อยไหวปันไดเด้ค่อยก็ค่อยค่อยไปไปกับเพื่อนนี่แหละ อ่า มาอีกเรา แดดก็ดีเนี่ย วันนี้ไม่แดดเท่าไหร่ วันนั้นขึ้นตอนเที่ยงเลยนะเออเผิน
ดำมีเอ้ยฮู้ฮู้
อ้าวตอนนี้เรียกเอาหมาดัมมี่แล้วเด้อ
ฮู้ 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 มาเด้อมันละไปพุ่นละ
เออห้องเดี๋ยวมันละไปพุ่นห้องเอา
มันเคยไปทำก็มี
นั่นแหละ ร้องไหม
มาเด้อมาเด้อฮู้ฮู้ฮู้ ดำมี มาเพิ่นก็มาได้มีแม่นครบอยู่ตายแล้วบ่
บอก มันเลอะละครบเดียว
อ้าวอีดำมีมันจะครบเหรอ มันโหงว้าว
เออ
เห็นไหมยิ่งคือเดียวนะมันครบ
โบน โอ้โหหมาก็โหงผู้บ่าว
โหงบักโนเน่นะบักโนเน่มันมาแล้วก็ถึง
อ่ะ โอ้เอาสอบปุ๋ยขึ้นไปขนทรายนะคะ มาทำบุญ
พ่อนิ่ง
มาทำบันไดวัดถ้ำหลวงปู่เดชนะคะ
พ่อนิ่งมาดันกันอยู่อันหน้าเขาหัน
อ๋อ
มาหน้าหัว
ว่าอยู่ว่าอัน อันนี้คือบอกไว้เผินซ้อนมานำแน่
กะละวาย ก็ยางเนาะ
คือบอกไว้เผินซ้อนมานำแน่ไว้เผินโอ้ย ไอ้เผินซ้อนไอ้เผินย่างเอาไอ้เผิน อัน มีซ้อนมาบักนอแน่ค่ะ มามิท่านเห็นซ้อน เขาก็เลยมีเอาเพิ่นหึนมานำ
บักโนเน่เลียนวากวากวาก
บ่
คือซากคือซากไว้
แล้ว เราไปทำบุญแล้วเราก็เลยขึ้นไปหาของป่าไปกินด้วยเนาะวันนี้เนาะ คิดว่าจะพากันไปฉีกสารด้วย หาของป่ามากินด้วย ไปเอา หวายด้วย เอายอดคอนแคนด้วย ตอนนี้ยอดคอนแคนก็ออกเยอะ
อ้าวมีเรือสงสัยไปคุณบน
ค่อยแกง
ดำนี่เอ้ย เออ ออเออ
เมื่อเช้าที่เขาแกงคอนแคนใส่ไก่ เมื่อวานนี้แซ่บ อ้าวเรียกเอาหมาแล้วนะคะตอนนี้
มาน้ำลุงมีอันมาน้ำลุงมีเด้อดำมีเด้อ
เออ ดัมมี่หายคักๆบัดนี้ เอา ดัม
มันกำลังหอนอยู่แถวนั้นล่ะ
ดัมมี่หลงป่าคักๆ
หอนไปหอนมาก็นึง
เออ ดัมมี่หลงป่าคักๆห้องเอาแม่ห้องเอาแม่
มันมันมีอะไรได้ตุ มาทุกคน มันนี่เอ้ยมาพี่เด้อ อู้ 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 มีเออเออเออ แม่เราไม่ได้ยอมเด้อเห็นเฮาโดนกันแม่ทั้งคุกทั้งลากไปแล้ว
แล้วเหนียไปทางไหนล่ะ
มาไปแล้ว
โอ้เก่งปานนั้น
โอ้
โอ้โห ค่อยพอเห็นมันมันขึ้นตอนไหนเอ้เผิน
มันพร้อมพร้อม
โอ้ ค่อยไม่เห็นมัน โอ้โห
เออเห็นทางมันเลยได้
เออเอ้ยเผินไปกับหมานะคะชีวิต มีหมาพาไปจะเดินหนใดมีหมานำชีวิตฉันมีแต่หมานำฉันเดินก้าวตามตามหมาเดินชีวิตของฉันช่างเพลิดเพลินฉันเดินตามหมานำทาง โอ้ย <sighs> ขึ้นเขาร้องเพลงนี่ก็เมื่อยเด้
เออเออเออ มีเออเออเออ
หมาเพิ่นหลงป่าแล้วพี่น้องเอ้ย
ก็มาสู่แล้ว
น่า
หนึ่ง
หมาเพิ่นหลงหมาเอ้ยเพิ่นหลงป่าแล้วบัดนี้ คนคนไม่หลงแต่หมาหลงนะคะ
มันทำไมนะอันยามมันอันนั้นน่ะเต้ละเนาะ
โอ้ยบ่แพะ อายางไว้หลายถาคอยแน่ ยุงจะกัดค่อยวันนี้ค่อยใส่เสื้อตัวเดียว ค่อยลืมใส่เสื้อสองตัว เราก็ ไปกันนะคะ ขึ้นไปทำบุญกันอีกนะคะ เพราะว่าสำนักสงฆ์หลวงปู่เดชกำลังสร้างเล็กๆน้อยๆเป็นที่ ปฏิบัติธรรมนะคะ เราก็ไปช่วยนะคะช่วยทำนะคะ วันนี้เราจะช่วยทำอะไรกันนะคะตามไปดูนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ให้ย่าหนิงด้วยนะคะขอขอบคุณที่ช่วยดูคลิปให้ย่าหนิงนะคะ ขอขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ